ครับ สวัสดีครับ กับผมนายจำลองภาวสุทธิไพศิษฐ์เป็นกำนันตำบลเวียงคอย ซึ่งตำบลเวียงคอยของผมได้รับคัดเลือกเป็นตำบลสารสนเทศระดับจังหวัด ตำบลของผมจึงได้มีการประชุมเพื่อวิเคราะห์ชุมชนโดยใช้ฐานข้อมูลจากจปท.และข้อมูลกชช. 2 คก็ดี และข้อมูลอื่นๆของชุมชน มาร่วมกันวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรม CIA จากการวิเคราะห์ข้อมูลของตำบลแล้วทำให้เราทราบถึงจุดอ่อนจุดแข็งของตำบล และมีการวางแผนเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของตำบลให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมีการวางแผนร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัด โรงเรียน อนามัย พัฒนาชุมชน เกษตรตำบล ท้องถิ่น เพื่อเป็นการบูรณาการแก้ไขปัญหาโดยแก้จุดด้อยและพัฒนาจุดเด่น ซึ่งปัญหาจุดด้อยจากการวิเคราะห์ CIA ของตำบลเวียงคอยของเรา คือปัญหาเรื่องการจัดการความเสี่ยง และปัญหาความยากจน ในช่วงปีที่ผ่านมามีการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 ทำให้ชาวบ้านในตำบลเวียงคอยได้รับผลกระทบทางด้านรายได้และอาชีพ และไม่สามารถใช้ชีวิตแบบปกติได้ ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอย ชาวบ้านมีรายได้น้อยลง ข้าวของมีราคาแพง ด้วยสภาพพื้นที่ของตำบลเวียงคอยเป็นตำบลที่มีขนาดเล็ก เหมือนตำบลทางผ่านคนไม่ค่อยรู้จัก เราจึงต้องใช้ระบบสารสนเทศ ไม่ว่าเป็น Facebook เผยแพร่ตำบล การปักหมุดในแมป เพื่อสะดวกแก่การเข้าถึงและการเดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน การทำป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อเผยแพร่ข่าวสารให้คนรู้จักตำบลของเรามากขึ้น ว่ามีพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนา มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติ อย่างคลองเวียงคอย การทำน้ำตาลโตนดแบบดั้งเดิม เมื่อมีคนรู้จักก็มีคนเข้ามาในพื้นที่ของเรามากขึ้น หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายลง ก็มีคนเริ่มเข้ามาในหมู่บ้านตำบลเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ชาวบ้านมีอาชีพค้าขาย และมีรายได้เพิ่มขึ้นตามลำดับ ด้วยจุดแข็งของตำบลของเรามีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหลายอย่าง เช่น น้ำตาลโตนด ข้าว ขนมหวาน ความเป็นธรรมชาติของพื้นที่ที่สร้างความประทับใจให้กับคนภายนอก และมีคนเข้ามาดูงานโคกหนองนาในพื้นที่ของเรา มากขึ้นทำให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลภายนอก ดังนั้นจึงทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของตำบล ดีขึ้นตามลำดับ ชาวบ้านก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยครับ
วัดเวียงคอยเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเวียงคอย และ ประชาชนใกล้เคียงวัด แต่ท่านให้ธรรมะ ให้ ร่วมกิจกรรมต่างๆทางด้านศาสนา ทำให้คนเวียงคอยนั้น มีความคิดที่ดีและก็ปฏิบัติที่ดีที่ชอบในเรื่องเกี่ยวกับโคกหนองนาด้วย โรงเรียนเวียงคอยนั้นนอกจากให้ความรู้ ในด้านวิชาการกับนักเรียนโรงเรียนเวียงคอย ก็ยังได้รับการฝึกอบรม ให้มี ความประพฤติในการเป็นคนดี นอกจากนั้นก็ยัง นักเรียนโรงเรียนเวียงคอยมีโอกาสได้ศึกษาที่โคกหนองนาเพื่อที่จะนำแบบแผน ไปเป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาส ที่จะได้ศึกษาเรื่องชนชาติโดยเฉพาะ เรื่องไทยทรงดำ ซึ่งไทยทรงดำนั้น ก็เป็น ชนชาติที่มีอยู่มากในตำบลเวียงคอยในฐานะที่ เป็น ปราชญ์ ชุมชน ได้มีโอกาสให้ความรู้ความคิด และประสบการณ์ ให้กับผู้ที่ดำเนินงาน เกี่ยวกับตำบลสารสนเทศในชุมชน รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจมาก นอกจากได้มีโอกาสที่จะให้ความรู้ความคิด แล้วก็ยังมีโอกาส ในการที่จะนำความรู้ความคิดต่างๆนั้น ไปเผยแพร่เพื่อให้เกิด ประโยชน์สุข อย่าง กว้างขวางต่อๆไปอีกครับ
ก็ขอเชิญนักเดินทางที่ผ่านมาในตำบลเวียงคอยของผมนะครับนี่คือขนมน้ำตาลโตนดที่ทำจากวัตถุดิบจากต้นตาลจากธรรมชาตินะครับ รสชาติหอมหวานมันนะครับ อร่อยนะครับ ทานแล้วจะติดใจนะครับแวะได้ที่ในพื้นที่ตำบลเวียงคอยของผมนะครับยินดีต้อนรับนักเดินทางทุกท่านนะครับขอบคุณครับ